มึงมันมาเฮี้ยงกัน สองพี่น้องมัน เป็นแต่สร้างเป็นแต่สร้างยังวะซุมื้อนี้ หืม รักพี่แหววเหรอคะ ฮักพี่แหววบ่ลูก หืม หืม อ่ะ จะไปมองใดพี่น้อง ดูมันจะปีนเข้าบ้าน ดูมันจะปีนเข้าบ้าน ดูความสามารถของมัน อ่ะ อึ๊บ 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 อีกที อีกที กระโดด กระโดดเลย กระโดด กระโดด เร็วๆ กระโดด กระโดดเร็วๆ กระโดด นั่น <laughs> ไม่ต้องมีตัวช่วย ไม่ต้องมีสตันแมน เล่นเองไปเองไม่มีเจ็บ เขาจึงว่าแมวเป็น แมวเป็นสัตว์ที่มีเก้าชีวิต อืม ไปแล้ว ไปหานมกินแล้วบัดนี้นี่ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ พี่กินไปจนจะอิ่มแล้ว จักพี่จักน้องแล้วนี่ก็ได้ มันออกมาไล่ๆไล่ๆกัน ลำดับ วงศาคณาญาติมันบ่ถูก แล้วก็ขาวคือกันหมด มีอยู่โตสุดท้องหั่นแหละที่มันมีสองจุดอยู่เทิงหัวจำได้อยู่ตัวเดียว นอกนั้นก็ขาวหมดเอาโลด เอาละย่างตุลัดตุเล อืม ถ้ามือมันสิได้ไปกินนมแม่นบ่ ยังแนมบ่ทันเห็น พี่น้องบ่ทันได้พอเดือน มันก็อาศัยดมกลิ่นแล้วก็จำเสียงได้ฟังเสียงแล้วก็ไปตามเสียงเอา หั่นน่ะ เดี๋ยวมันได้กินนมแล้วมันสิไปเห็นบ่ ไปอย่างไวเลยได้กินนมแล้วเด้ พอแต่ได้กินนมหั้นตั่ว แล่นไปอย่างไวเลย เพิ่นน่ะแม่เพิ่นชิลๆนอนให้นมลูกแบบชิลๆ สำบายคือหยังนี่มัน อยู่ดีกินดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่มันเชื่อฟังพี่ฟ้าแหน่ เฮาสิย่างไปไสล่ะอีหล่า บ่กินนมบ่ หาหม้องมุดนมบ่ทันได้บ่ ย่างวนมันอยู่หั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวมึงดูมันสิได้กินบ่นมมื้อนี้ เอาเร็วๆลูก เร็วๆ คนอื่นเขากินกันจนจะอิ่มแล้วเนี่ย เร็วๆเข้า หาทางเข้าเต้านมบ่ทันได้ เข้าทางใดน้อ เข้าทางใดน้อ แนมบ่เห็นหุ่งเดะ ยังแนมบ่ทันเห็น อาศัยฟังเสียงกับจำกลิ่นเอา อายุบ่พอเดือนยังบ่ทันได้เห็นหยัง ก็สิเห็นอยู่แบบว่าลางลางจั่งซี้นะ บ่ทันได้อิหยังรู้อิหยังดอก พู้นล่ะวันที่สิบเจ็ดพู้นน่ะจั่งสิครบเดือนนะ เลียมือเลียตีนเจ้าของไปซะก่อน ผู้อื่นเขาจนกินนมแล้ว จะได้กินนมกี่โมงคะลูก หือ หนูจะได้กินนมกี่โมงคะ หือ หิวนมนี่นี่ มานี่ มาพี่ช่วย โอ้ย หันหน้าเข้าหาเต้า เออ เนี่ย ต้องให้ช่วย ยังไม่รู้เลยว่าเต้าอยู่ตรงไหน เนี่ย ถ้าเราไม่ดูแลให้ดีนะทุกคน มันก็มีสิทธิ์ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อดนม จนแบบว่าเกิดภาวะขาดสารอาหาร ในลูกแมวเล็ก ลูกแมวแรกเกิดได้ ตรงเมืองตรงแย่งเด้อพี่น้อง เออ คือจั่งลูกคนนั่นล่ะ เบิ่งแม่เพิ่นก็ชิวๆเด้ พู้นน่ะ ดมปากกันสู ดมปากกันแล้วอิ่มบ่ อิ่มแทนนมบ่ มาดมกันดีแท้ หือ เอ้า ว่ากันไป สูแม่ลูกสูเลี้ยงกันเอาหั่นเถาะ